หยุดก่อนครับ ใครที่กำลังจะกำเงินล้านไปจอง HR-V ป้ายแดง ผมขอเวลา 3 นาที เพราะคลิปนี้จะทำให้คุณมีเงินเหลือกลับบ้านเกือบ 400,000 บาททันทีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูสิ่งที่เรียกว่าความคุ้มค่าที่สุดแห่งปี นี่คือ Honda HR-V e:HEV รุ่น RS ตัวท็อปปี 2024 ย้ำนะครับว่าปี 2024 ปีปัจจุบัน สภาพป้ายแดงเป๊ะๆ แต่ราคาถูกกว่าหน้าโชว์รูม ตามมาดูครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับ โฉมปัจจุบันหล่อสุดในตาราง รุ่น RS จะได้ชุดแต่งสปอร์ตรอบคัน กระจังหน้าโครเมียม และล้ออัลลอยขอบ 18 นิ้วลายสื่อสวย สภาพสีภายนอกเงาแวบ เป็นรถมือเดียวดูแลดีมาก ไม่มีรอยเฉี่ยวชน คือถ้าผมไม่บอกว่าเป็นมือสอง คุณดูไม่ออกแน่นอนครับว่าต่างจากรถใหม่ตรงไหน เข้ามาดูข้างในกันบ้าง กลิ่นรถใหม่ยังอยู่เลยครับ เบาะหนังสีดำเดินด้ายแดง เอกลักษณ์ของ RS สภาพตึงเปรี๊ยะไม่มียับ ออปชั่นคันนี้คือที่สุดครับ ได้หลังคา Panoramic Glass Roof เต็มบาน โปร่งโล่ง สวยมาก มี Wireless Charger วางชาร์จมือถือได้เลย แอร์หลังก็มี ฝาท้ายไฟฟ้า ใช้งานสะดวกสุดๆ เลขไมล์วิ่งมาเพียง 33,000 กิโลเมตรเท่านั้น warranty ศูนย์ยังเหลือ ขับต่อได้ยาวๆ สบายใจหายห่วงครับ มาถึงจุดตัดสินใจครับ ฟังดีๆนะครับ HR-V RS ป้ายแดง ราคาหน้าโชว์รูมอยู่ที่ 1,179,000 บาท แต่วันนี้ คันนี้ปี 2024 เหมือนกัน สภาพกริบๆแบบนี้ ผมเสนอขายเพียง 799,000 บาทเท่านั้น คุณประหยัดเงินไปเกือบ 380,000 บาท เงินจำนวนนี้เอาไปเติมน้ำมันได้เป็น 10 ปี หรือเอาไปทำธุรกิจต่อยอดได้สบายๆ ซื้อสดไม่มี VAT 7%หรือถ้าจะผ่อนเริ่มต้นเพียง 13,000 กว่าบาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ใครที่ฉลาดเลือก ใครที่มองหาความคุ้มค่า คันนี้คือคำตอบครับ รีบทักไลน์หรือโทรหาผมตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยครับ รถปีใหม่ ราคาหายไป 400,000 แบบนี้ อยู่ไม่นานแน่นอนครับ